สวัสดีนะนะเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการตกปลากระสูบหน้าหนาว หนึ่ง พฤติกรรมของปลากระสูบในหน้าหนาว การหากินนะครับจะลดลง อุณหภูมิน้ำเย็นนะครับทำให้การเผาผลาญของปลานะครับลดลง ปลากระสูบนะครับจึงออกหากินน้อยกว่าในฤดูอื่นๆ แหล่งที่อยู่เปลี่ยนไป ปลากระสูบนะครับจะหลีกเลี่ยงน้ำไหลแรง หรือน้ำตื้นที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเร็ว และมักจะอยู่ในจุดที่น้ำลึกกว่า อุณหภูมิคงที่ เช่น หลุมลึกใต้ร่มไม้ หรือใกล้โขดหิน สองช่วงเวลาที่เหมาะสม เวลาหากินของปลา ปลากระสูบมักจะหากินในช่วงสายถึงบ่าย ตั้งแต่ประมาณ เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบห้านาฬิกา เนื่องจากน้ำเริ่มอุ่น หลีกเลี่ยงการตกในช่วงเช้าตรู่หรือเย็นจัด เพราะน้ำจะเย็นมาก ช่วงที่น้ำไหลหลังฝนตกเล็กน้อย หรือช่วงที่น้ำขึ้นน้ำลง อาจทำให้ปลากระสูบกระตือรือร้นในการหากินมากขึ้น สามเลือกสถานที่ตก แหล่งน้ำลึกปลากระสูบนะครับ ชอบหลบในหลุมลึก หรือบริเวณที่มีน้ำไหลเอื่อยในช่วงหน้าหนาว จุดอับลม บริเวณที่ลมพัดไม่แรง เช่น ริมฝั่งที่มีต้นไม้ปกคลุม แหล่งอาหารธรรมชาติ บริเวณที่มีปลาซิว หรือแมลงน้ำเยอะ ปลากระสูบมักอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง สี่เทคนิคการเลือกเหยื่อ เหยื่อปลอม เหยื่อปลายาง ปลายางที่เลียนแบบปลาซิวตัวเล็ก เหมาะกับการตกในหน้าหนาว เพราะสามารถควบคุมความเร็วได้ เหยื่อจิก เน้นการตกบริเวณน้ำลึกหรือหลุม spinnerbait ใช้เคลื่อนไหวช้าๆ เพื่อกระตุ้นให้ปลากระสูบกัดเหยื่อ minnow ดีสำหรับการตกในน้ำลึก เพราะสามารถดึงดูดปลาที่ไม่อยากไล่เหยื่อ เหยื่อสดปลาซิว เกี่ยวปลาซิวตัวเดียวหรือติดไว้หลายตัว ช่วยล่อปลากระสูบได้ดี กุ้งน้ำจืดเหยื่อสดที่ใช้ได้ดีในหน้าหนาว เพราะปลากระสูบชอบ ห้า เทคนิคการตกและการเคลื่อนที่ของเหยื่อ เคลื่อนไหวช้าและสม่ำเสมอ เนื่องจากปลากระสูบในหน้าหนาว จะไม่ออกแรงไล่ล่าเหยื่อ การเคลื่อนเหยื่อช้าช่วยให้ปลาตัดสินใจกัดได้ง่าย การหยุดเหยื่อ ลองหยุดการเคลื่อนที่เหยื่อเป็นช่วงๆ เพื่อให้ปลาที่ลังเลกัดเหยื่อ ตีเหยื่อในจุดซ้ำ หากคิดว่ามีปลากระสูบอยู่บริเวณนั้น ควรตีเหยื่อซ้ำหลายครั้ง หกอุปกรณ์ตกปลาที่แนะนำ คันเบ็ดนะครับ ควรใช้ความยาวตั้งแต่ หกถึงเจ็ด ฟุต เวทคันนะครับ ก็ใช้ได้แต่ หกขีดสิบสอง ไปจนถึง แปดขีดสิบหก นะครับ รอกนะครับ ถ้าใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ สองพัน นะครับ สายนะครับ ถ้าเป็นสาย เอ็น นะครับ ก็ใช้ตั้งแต่ แปดถึงสิบสอง ปอนด์นะครับ ถ้าเป็นสาย พี อี นะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดหก ไปจนถึงเบอร์ หนึ่ง เลยนะครับ เจ็ดเคล็ดลับปรับตัวตามสถานการณ์ หากตกไม่ได้นะครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อหรือจุดตกเพื่อปรับให้เหมาะกับพฤติกรรมของปลา จังหวะกัดในหน้าหนาวนะครับ ปลากระสูบจะกัดเหยื่อเบากว่าปกติ ต้องมีสมาธิในการสังเกตแรงดึงของสายเบ็ด สังเกตธรรมชาติรอบตัว ฝูงปลาซิวหรือปลาขนาดเล็กนะครับ ที่กระจัดกระจายอาจบ่งบอกถึงการล่าของปลากระสูบ แปดความอดทนและความพยายาม การตกปลากระสูบในหน้าหนาวนะครับ อาจใช้เวลามากกว่าปกติ ต้องมีความอดทน และพร้อมลองวิธีใหม่ๆอยู่เสมอ ความสำเร็จนะครับ มักมาพร้อมกับการสังเกตธรรมชาติ การวางแผนและการเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสม การตกปลากระสูบในหน้าหนาวนะครับ ไม่ได้ยากเกินไป หากนะนะเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ ศึกษาและปรับตัวตามธรรมชาติของปลากระสูบ เชื่อว่าการตกปลากระสูบในหน้าหนาวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตกปลากระสูบหน้าหนาวนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ